ประเทศไทยนะคะถือว่าเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพอีกหนึ่งประเทศของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะและด้วยสายพระเนตรอันกว้างไกลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้ทรงมองเห็นการพัฒนาต่อยอดไม้ดอกไม้ประดับของประเทศไทยเพื่อให้เป็นรายได้ที่มั่นคงให้กับประสบกนิกรของพระองค์ได้นำมาสู่การจัดตั้งศูนย์บริการและพัฒนาขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ผลบ้านไร่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ล่ะค่ะ แปลงผักสวนไม้ดอกไม้ผลเมืองหนาวปลูกทดแทนฝิ่น ตลอดจนความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของราษฎรชาวไทยภูเขาในเขตพื้นที่โครงการหลวงที่ผลิดอกออกผลงดงามบานสะพรั่งแทรกอยู่ตามภูเขาและภาพรอยยิ้มแห่งความสุขของเกษตรกรชาวไทยภูเขาและผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ขึ้นเป็นภาพที่คุ้นตาเมื่อขึ้นไปทางภาคเหนือของประเทศ เหนืออื่นใด ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นดอกผลจากการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตรากตรำพระวรกายทรงงานหนักและสายพระเนตรที่ยาวไกลในการจัดตั้งโครงการหลวงซึ่งเป็นโครงการแรกของโลกที่สามารถขจัดพื้นที่ปลูกฝิ่นโดยวิธีการสร้างสรรค์และแนวทางการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติบนพื้นที่สูงอย่างเหมาะสม องค์ความรู้นับสิบสิบปีของโครงการหลวงได้เป็นที่ยอมรับขององค์กรต่างๆทั่วโลก ที่สำคัญ องค์ความรู้ของโครงการหลวงที่ว่าด้วยแนวทางการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติความหลากหลายทางชีวภาพของเมืองไทย วันนี้ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับเหล่าเกษตรกรบนพื้นที่ราบได้ศึกษาหาความรู้จนมีความเชี่ยวชาญมีความสามารถในการขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ผลซึ่งแต่ละกลุ่มได้ดำเนินการปลูกพืชแตกต่างกันไปตามสภาพพื้นที่และความต้องการของตลาดท้องถิ่น และที่เห็นอยู่นี้คือแปลงปลูกไม้ดอกนานาพันธุ์ชนิดต่างๆ งานพัฒนาพันธุ์ไม้ดอกที่สามารถเจริญเติบโตให้ผลผลิตที่มีคุณภาพแข็งแรงเหมาะสมกับสภาพอากาศในแต่ละท้องถิ่นไทยความสำเร็จผลบนเส้นทางการพัฒนาพืชพันธุ์ของแผ่นดินภารกิจหลักของศูนย์บริการพัฒนาขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ผลบ้านไร่อันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลบ้านแหวนอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ อีกหนึ่งประจักษ์พยานถึงการทรงงานพัฒนาไม้ดอกไม้ผลในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่สำคัญที่นี่นอกจากจะเป็นศูนย์บริการการพัฒนาขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ผลบ้านไร่อันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้วยังเป็นศูนย์สาขาของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในพื้นที่ภาคเหนือที่มีความเข้มแข็งเพื่อร่วมการสานต่อพระราชดำรินำองค์ความรู้ในเรื่องไม้ดอกไม้ผลพันธุ์ดีกระจายอยู่ตามหมู่บ้านพื้นที่ดำเนินการของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริอีกด้วยเพื่อพัฒนาเป็นศูนย์กลางงานไม้ดอกไม้ผลภาคเหนือจนได้เป็นที่ยอมรับของประเทศและต่างประเทศในปัจจุบัน
ศูนย์แห่งนี้เกิดขึ้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะถึงสามสิบปีเศษมาแล้วเนี่ย พอได้รับฟังรับทราบถึงความเป็นมาแล้วก็ รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณจริงๆว่า ทรงนึกถึงแต่ราษฎร แล้วก็ทรงเล็งเห็นความสำคัญของ การที่จะส่งเสริมการปลูกไม้ดอก และก็ไม้ผลให้แก่ราษฎร ประเด็นสำคัญที่ทรงเน้นย้ำก็คือว่าต้องให้ผลประโยชน์นี้ตกแก่ราษฎร ฉะนั้นวันนี้ก็ได้มารับทราบว่ามีการขยายผลกระจายไปทุกทั่วทุกภูมิภาค แล้วก็ผลผลิตก็เป็นดอกกระเจียว และดอกปทุมมานะครับ ซึ่งคนทั่วไปก็จะแยกแยะไม่ออกว่ามันต่างกันยังไง แต่มาวันนี้ได้ทราบว่ามันต่างกันอย่างไร
จากความเข้มแข็งของการดำเนินงานของศูนย์บริการพัฒนาขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ผลบ้านไร่อันเนื่องมาจากพระราชดำริมาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันศูนย์แห่งนี้สามารถพัฒนาไม้ดอกจนได้ลูกผสมใหม่ๆจากพืชกลุ่มกระเจียวแกลดิโอลัสบานชื่นดาวเรืองเพิ่มโอกาสให้กับกลุ่มเกษตรกรไม้ดอกไม้ผลส่งขายยังต่างประเทศ
ศูนย์บริการการพัฒนาขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ผลบ้านไร่อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะเริ่มต้นจาก การที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์นะคะมาให้อาจารย์คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ทดสอบหาพืชพันธุ์ดีจากนั้นศูนย์ก็ได้รับมอบภารกิจต่างๆเพิ่มขึ้นนะคะมีทั้งด้านการวิจัยแล้วก็การพัฒนาพันธุ์ไม้ดอกค่ะซึ่งปัจจุบันนี้เราก็ได้ทำการพัฒนาพันธุ์ไม้ดอกถึงห้ากลุ่มด้วยกันนะคะก็มีแกดิโอลัสปทุมมากระเจียวบานชื่นแล้วก็ว่านสีทิศนะคะพืชที่เป็นไม้ต่างประเทศเรานำมาเพื่อปรับปรุงพันธุ์คัดเลือกให้ปลูกได้ในประเทศไทยอย่างเช่นแกดิโอลัสเนี่ยสามารถปลูกได้ทั่วประเทศนะคะส่วนปทุมมากระเจียวเป็นพืชพื้นเมืองของเรานะคะเราต้องเอามาเจียระไนให้สวยงามมากกว่าเดิมในธรรมชาติแล้วทำให้ตลาดต่างประเทศต้องการแต่การที่ตลาดต่างประเทศต้องการมากก็จะเป็นผลเสียก็คือเราต้องมีการควบคุมนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมีการจดขึ้นทะเบียนนะคะคุ้มครองพันธุ์ไว้ในประเทศและถ้าทำได้เนี่ยอยากให้คุ้มครองพันธุ์ในต่างประเทศด้วยเพื่อให้การใช้สิทธิพันธุ์นั้นยังเป็นของคนไทยอยู่ค่ะ
เชกเช่นเดียวกับกล้วยไม้ไทยซึ่งเป็นพันไม้ที่มีความหลากหลายมีจำนวนกว่า สองร้อย สกุลรวม หนึ่งพัน ชนิดในไทยวันนี้คือความสำเร็จในกลุ่มงานฟื้นฟูอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้ท้องถิ่นไทยตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยโครงการคืนชีวิตกล้วยไม้ไทยสู่ไพรพฤกษ์และโครงการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้เป็นต้นแบบของการศึกษาวิจัยรวบรวมพันธุ์กล้วยไม้ไทยให้มีความหลากหลายสายพันธุ์เพิ่มพื้นที่การตลาดกล้วยไม้ส่งออกยังต่างประเทศที่สร้างมูลค่าให้กับคนไทยประเทศไทยที่สำคัญสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงสร้างความนิยมในตลาดของนักท่องเที่ยวได้เดินทางมาชื่นชมความสวยงามของพันไม้ดอกไม้ประดับทางภาคเหนือล้วนเกิดขึ้นด้วยร่มพระบารมีโดยแท้ ถึงวันนี้แนวพระราชดำริในการรักษาความหลากหลายทางชีวภาพพืชพันธุ์ของเมืองไทยด้วยโครงการตามพระราชดำริด้านการอนุรักษ์มากมายล้วนช่วยให้พันไม้อันมีค่ายิ่งมีความงดงามฟื้นคืนมาคงอยู่คู่ผืนแผ่นดินไทย และวันนี้นะคะเส้นทางแห่งการพัฒนาขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถไม่เพียงได้ทรงดูแลต้นทางนั่นคือทรัพยากรดินน้ำป่าไม้ให้อุดมสมบูรณ์เท่านั้นนะคะแต่พระองค์ยังทรงขยายผลต่อยอดมาสู่การศึกษาวิจัยพืชพันธุ์ธัญญาหารตลอดจนไม้ดอกไม้ประดับต่างๆกลายเป็นอาชีพหลักให้กับคนไทยและสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศไทยอย่างมั่นคงสวัสดีค่ะ